ก็สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็จะมารีวิว สูบที่ซ่อมเสร็จแล้วนะครับ สูบตัวนี้ปัญหาก็คือ ไอตัวล็อกแกนกลางมันนะครับ มันหวานมานะครับ เจ้าของเขา ทากาวมานะครับ ทีนี้มันทำการซ่อมไม่ได้นะครับ ก็แจ้ง ลูกค้าแจ้งเจ้าของไปแล้วนะครับ เจ้าของบอกว่าสามารถทากาวให้ได้นะครับ เพราะว่า พอได้ใช้ไปก่อนนะครับ ตอนนี้ก็ซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะเพื่อนๆ ทากาวทาอะไรให้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เปลี่ยนชุด O-ring เดี๋ยวจะลอง test นะครับเพื่อนๆ อันนี้อุดปลายนะครับกรองเล็กนะครับ จะลอง test หลังซ่อมนะครับ ว่าจะทำแรงดันถึง 3,000 psi ไหมครับ เพราะว่าทำการซ่อม ไป ซ่อมเกลียวมันซ่อมเกลียวไม่ได้นะครับ มันต้องอุดกาวไว้นะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะใช้ทนหรือเปล่านะครับ แต่ก็เจ้าของเขาบอกว่าซ่อมให้ ใช้ไปก่อนนะครับ แล้วก็จัดการซ่อมให้นะครับ อันนี้ทำการ test นะครับผม โอเคนะครับ แรงดันอยู่ที่ 3,000 นะครับผม ทำการซ่อมไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ปล่อยล้มนะครับ โอเคครับ ส่งงานซ่อมครับ หากสูบเพื่อนๆมีปัญหาหรืออยากจะซ่อมก็ติดต่อแชท มาได้นะครับผม ขอบคุณมากเลยครับ